หนังสืออริยสัจภาวนา โดยพระจารุวัณโณภิกขุ พระอาจารย์ต้น จัดพิมพ์โดยสถานศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา อริยสัจภาวนา อวิชชาหรือความไม่รู้ เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักร หรือการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่จะพ้นออกจากวัฏสงสารได้ ผู้นั้นต้องทำลายอวิชชาให้ได้เสียก่อน อวิชชาสังโยชน์เป็นตัวดึงรวมขันธ์ทั้งห้าไว้ที่จิต ขันธ์ทั้งห้าจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยประกอบจิตให้ดำรงตน สืบต่อในวัฏสงสารอันยาวนาน และยาวไกลได้ด้วยการรวบรวมกุศลสังขารหรือบุญ อกุศลสังขารหรือบาป สืบต่อไว้ในขณะชีวิตปัจจุบันนี้ กุศลกับอกุศลจัดเป็นสังขาร สังขารตัวนี้เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณปฏิสนธิ คือการสืบต่อแห่งจิต วิญญาณปฏิสนธิจะทำการสืบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่จิตได้รับรู้รับทราบ แต่ทุกอย่างในโลกนี้ก็หนีไม่พ้นจากขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือรูปและนาม เพื่อให้ขันธ์ห้าประกอบจิตดำรงตนอยู่ได้ การจะสืบต่อ จะสืบต่อทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หรืออายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จึงเป็นช่องทางแห่งการรับรู้รับสัมผัส หรือผัสสะ เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก เมื่อมีการรับรู้รับสัมผัส จึงมีการเสวยอารมณ์ หรือเวทนา เป็นสามคือ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง เมื่อต้องรับเวทนาสามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงมีความอยาก หรือตัณหา ที่จะทำให้สุขเวทนาคงอยู่ อยากให้ทุกขเวทนาดับไป จึงได้สร้างเหตุปัจจัยต่างๆ เพื่อประกอบตนให้มีความสุขอยู่ในโลก แล้วถือเอาหรืออุปาทาน เหตุปัจจัยนั้นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต การถือเอาด้วยเหตุปัจจัยในลักษณะนี้ โดยที่ไม่ทราบว่าเวทนาทั้งสามไม่เที่ยง ยิ่งทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงไว้ในใจ เพราะการถือมั่นนี้แหละ จึงได้เกิดมีภพหรือที่อยู่ขึ้นในจิต เมื่อมีภพย่อมมีการเกิดหรือชาติ แล้วก็เกิดอีกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมีการเกิดอยู่บ่อยๆ แน่นอนว่า ย่อมต้องมีแก่อยู่บ่อยๆ เจ็บอยู่บ่อยๆ ตายอยู่บ่อยๆ พลัดพรากอยู่บ่อยๆ เศร้าโศกอยู่บ่อยๆ คร่ำครวญอยู่บ่อยๆ ร่ำไรรำพันอยู่บ่อยๆ ทุกข์อยู่บ่อยๆ เสียใจอยู่บ่อยๆ คับแค้นใจอยู่บ่อยๆ ผิดหวังอยู่บ่อยๆ และอื่นๆ นี่คือที่มาของทุกข์นานาประการที่มนุษย์ทุกคนต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่เราได้รับทุกข์อยู่อย่างนี้ เป็นเพราะเราไม่รู้ความจริงที่เรียกว่าอริยสัจ อริยสัจคืออะไร อริยสัจคือ ความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยเจ้า ความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นพระอริยะ ความจริงที่ควรกำหนดรู้ คือ 1. ทุกข์ คือ สภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้น ความขัดแย้ง ความบกพร่อง 2. ทุกขสมุทัย คือ เหตุเกิดแห่งทุกข์ สาเหตุให้ทุกข์เกิด ที่ตั้งแห่งทุกข์ ตัวก่อทุกข์ สิ่งที่เกิดร่วมกับทุกข์ 3. ทุกขานิโรธ คือ ความดับทุกข์ ภาวะที่สิ้นทุกข์ ภาวะที่บรรลุถึง ความดับไปแห่งเหตุ 4. ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือ หนทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หลักการดำเนินเพื่อความสิ้นทุกข์ เหตุที่เรียกว่าอริยสัจ เพราะเป็นธรรมที่พระอริยะทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกบรรลุถึงแล้ว เป็นสัจจะหรือความจริงของพระอริยะ เป็นความจริงที่พระอริยะไม่คัดค้าน อริยสัจนี้เกิดขึ้นกับอริยบุคคล ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งคือโสดาบัน ขึ้นไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์ แต่เนื่องจากคนส่วนมากมักจะปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ไม่ค่อยถูก คือกำหนดรู้ทุกข์ไม่ถูก ละสมุทัยไม่เป็น ไม่เข้าใจภาวะของนิโรธ ขาดความเข้าใจในหนทางการปฏิบัติ คือมรรค เพราะไม่ได้ศึกษา ไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้ทำความเข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติ จึงไม่ค่อยเห็นผลในด้านการปฏิบัติ การเรียนรู้อริยสัจสี่ว่าโดยลำดับดังนี้ ทุกข์อยู่อันดับที่หนึ่ง เพราะเป็นของหยาบและเป็นตัวปัญหาซึ่งมีอยู่ในใจคน พูดให้ง่ายก็คือ ทุกข์คือตัวปัญหาของมนุษย์ ความทุกข์นี้พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้ คือ รู้ว่าร่างกายเป็นทุกข์ ใจเป็นทุกข์ ความทุกข์นี้เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่ต้องมี ต้องเป็น ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือเรื่องน่าหวาดกลัวที่เราจะต้องไปทุกข์กับมัน เพียงแต่ให้กำหนดรู้ทุกข์ไว้เท่านั้นก็พอ สมุทัยอยู่อันดับที่สอง เพราะเป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ เพื่อให้รู้ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นมานั้น ถ้าไม่มีเหตุ ก็ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นมาได้ เหตุที่กล่าวไว้ในสมุทัยนี้คือ ตัณหาสาม ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เป็นเหตุผลที่มนุษย์จะต้องตระหนักรู้ว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา มิใช่เป็นการบันดาลจากผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ หรือเทพเจ้าองค์ใดๆ เช่น พระเจ้า พระพรหม พระอิศวร เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เป็นต้น แต่เป็นเพราะเจ้าตัณหาทั้งสามนี้ต่างหาก ที่ตกแต่งความทุกข์ขึ้น ควรกำหนดดูให้รู้ว่าสมุทัยนี่แหละ คือเหตุให้ทุกข์เกิด นิโรธอยู่ที่อันดับสามนั้น เพื่อให้รู้ว่าความดับปัญหาย่อมมีได้ เป็นได้ เพราะความดับไปแห่งเหตุ ซึ่งเป็นผลปรากฏเห็นชัดได้ในชาติปัจจุบันนี้ โดยไม่ต้องรอภพหน้า ชาติหน้า และไม่ต้องรอผลดลบันดาลจากผู้ใด หรือจากเทพเจ้าองค์ใดทั้งสิ้น แต่เป็นการดับทุกข์ เพราะได้ถูกแก้ไขให้ตรงตามหลักแห่งมรรคแปด ซึ่งเราควรกำหนดดูให้รู้ว่า การดับทุกข์นั้นดับได้จริงเมื่อปฏิบัติตามมรรคแปด มรรคอยู่อันดับที่สี่ เพื่อแสดงอุบายให้บรรลุถึงภาวะนิโรธ หรือบอกหนทางและข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง ควรศึกษาทำความรู้ในมรรคแปดนั้นให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งก่อน จึงลงมือปฏิบัติธรรม